เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม bleachsoulz อีกแล้วนะฮะ วันนี้ฮะต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ หลังจากที่ผมเป็นอจุคานะครับ หลังจากนั้นผมทำยังไงต่อบ้าง แบบพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เราไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักหากคุณกำลังมองหารหัสใหม่ในราคาถูก ร้านดีซีช็อปมีรหัส map Blox Fruits เช่นไก่ตันผลโมจิตื่นผลจิ้งจอก ผลเสือเผ่า วี สี่ ครบทุกเผ่า และรหัส map All Star เช่นรหัสตัวเจ็ดดาว รหัสเทพเงาชายเจ็ดดาว และมีบริการฟาร์มทุกอย่างในเกม กด game pass กดพ้นปีศาจ map ต่างๆ รวมไปถึงเติม Robux rate สุดคุ้ม ใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ตรงนี้ฮะก็จะเป็นตัว footage นะครับที่ผมอัดไว้ในไลฟ์เมื่อวานนะครับ หลังจากผมเป็นร่างอาจูคาแล้วนะมันจะมี quest ขึ้นมาว่าให้เราเวลจนถึง ห้าสิบ ใช่ไหมนั่นแหละฮะ วิธีเดียวที่คุณจะเวลได้ไวที่สุดคือลงหลุมเมนอสนะครับหลุมตัวนี้จะกระจายเกิดอยู่ทั่ว map เลยนะตรงนี้ผมแนะนำแล้วกันสิ่งที่อ่าจุดที่ผมเจอหลุมบ่อยๆแล้วกันคือมันสุ่มเกิดนะต้องบอกก่อน จุดที่ผมเจอบ่อยๆเนี่ยหลุมจะเกิดแถวแถวโดมวงกลมนะครับจะเป็นโดมขนาดใหญ่ เป็นรูปวงกลม นะที่ผมเอาเมนอสไปแอบนั่นแหละนะครับตรงนั้นแถวๆนั้นแหละนะลองหาดูนะครับเมื่อคุณลงมาในหลุมนี้แล้วแถวนี้จะมีแต่เมนอสให้คุณฟาร์มเลยแล้วเมื่อคุณฟาร์มมันเป็นมันก็จะง่ายนิดเดียวนะครับแต่ข้อควรระวังของการลงหลุมเมนอสมีแค่ หนึ่งข้อนั่นก็คือมันจะมี Arrancar สุ่มเกิดในหลุมนี้ด้วยต้องระวังตายก็คือเวลลดเหมือนที่ผมเคยบอกยุ่งยากพอสมควรผมเสียเวลกับตรงนี้ไปเยอะมากๆนะครับแล้วก็ในหลุมนี้เนี่ยอันตรายอย่างหนึ่งก็คือเมนอสจะเกิดซ้อนกัน เยอะมากๆเมนอสอาจูคา Arrancar จะเกิดซ้อนกันเยอะมากๆจนคุณฟาร์มไม่ทันเลยแหละนะครับคือมันเยอะจริง แนะนำนะครับถ้าคุณมีเพื่อนฟาร์มคุณจะเลเวลห้าสิบได้เพียงในเวลาแค่สามสิบนาทีเท่านั้นคือมันจะเร็วมากๆแนะนำให้กดคูณสองนะครับคูณสองมีผลแน่นอนนะครับคูณสองเนี่ยอยู่ชั่วโมงหนึ่งผมใช้คูณสองเนี่ยยังไม่ทันหมดเลยเลเวลผมก็ห้าสิบแล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำมีเพื่อน ผมให้เลยไม่เกิน สามสิบ นาทีเวลคุณ ห้าสิบ แน่นอน แต่ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนเนี่ยอาจจะสักประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็คงจะ ห้าสิบ แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมในเนี้ยผมจะเจอ Arrancar ด้วยนะ ตรงเนี้ยอันตรายมากๆนะครับ ระวังกันด้วยนะจ๊ะ อ่ะหลังจากคุณเลเวล ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมี quest ต่อมาเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ว่าให้คุณนะครับทำการฆ่า Hollow จะสุ่ม อี โว ขอย้ำนะครับ มันจะสุ่ม อี โว ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ คิว จนถึง สามร้อย คิว เป็นต้นไป ตรงเนี้ยที่การฟาร์มของผมมันก็ง่ายๆเลยครับ กลับไปที่ ฮูเอ Commando ครับ และเลือกตีแต่ Hollow ร่างแรกเท่านั้นเลย เราจะตีไวจะตีเร็วมากนะครับ แนะนำนะให้ตีแค่ไอตัว Hollow พอหรือไม่ก็ให้ตีตัวเมนอสก็ได้แต่มันจะช้านะครับ ถ้าเป็น Hollow เราจะเก็บได้ไว เพราะว่ามันเป็น quest ที่เน้นคิวครับ ยิ่งคิวได้เร็ว เราก็ยิ่งได้วิวัฒนาการเร็ว โอเคไหมอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งแนะนำอีกอย่างหนึ่งอันนี้สำคัญจริงๆนะครับ คือคุณห้ามตายแม้แต่ตัวเดียว ตายหนึ่งครั้งนะครับ จะลด ยี่สิบ คิว อันนี้จะเป็นข้อมูลจากน้องที่เขาเล่นผ่านมาแล้วนะครับ บอกว่าพี่ห้ามตายเลยนะ ตายหนึ่งตัว พี่หายเลย ยี่สิบ คิว และ ยี่สิบ คิว เนี่ย คุณใช้เก็บเวลา อ่า ใช้เวลาเก็บดิพูดผิด ใช้เวลาเก็บต่ำๆก็ สิบ นาทีบวกๆนะ ตายหนึ่งครั้งนี่เสียเวลามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามตาย ผมเนี่ยเล่นโดยไม่ตายเลยนะครับ มันก็เลยไว ผมใช้เวลาอยู่ราวๆประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณนะ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็น footage ที่ผมอัดไว้แล้วกันนะครับ ไปรับชมกันเลยนะ ไป ในที่สุดเวลาที่ผมรอคอยก็มาถึงแล้ว โอ้โห เรียกได้ว่าฟาร์มกันจนตาเหลือกตาปิ้นตาปูดกันเลยทีเดียวนะครับ ผมนะทำการฟาร์มตั้งแต่ตัวที่หนึ่งจนถึงตัวสุดท้ายที่ผม อีโว เลย นั่งนับทีละตัวทีละตัวกันเลยทีเดียว โดยไม่ตายเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ผมฆ่าไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ ตัวนะ เยอะมาก เยอะมากจริงๆ เพราะว่ามันบอกว่าจะสุ่ม อีโว ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ จนถึง สามร้อย นะครับ อ่ะ หลังจากผมได้ร่างนี้มาแล้วนะครับ quest มันก็จะเหลือแค่ quest เดียวแล้ว ก็คือคุณสามารถถอดหน้ากากได้เลย หรือคุณจะเล่นร่างนี้ต่อก็ได้ ร่างนี้ก็น่าเล่นแต่ผมไม่เล่นนะ ผมขอเล่นร่างคนละกันนะครับ อ่ะ มา เมื่อพร้อมแล้วกดเคเลย เรียบร้อย ได้อะไรมา โห หน้ากูบ้องแบวจังวะ โอ้ ไม่ชอบหน้าเลยอ่ะ ไม่เท่เลย ไม่เฟี้ยวเลยว่ะ โอเค แต่ก็ได้มาละ โอเคฮะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเดินไปคุยกับไอเซนนะ ตรงนี้ครับ ไอเซนเขาจะให้ quest เรามาว่าเวลให้ถึง ห้าสิบห้า เพื่อทำการโปรดตัวเลสหรือว่า Reflection นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เข้าป่าเมนอสไปแป๊บเดียวเลย ผมใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเท่านั้นในการเก็บ ห้า เลเวลตรงนี้คือมันง่ายมากๆ พอเป็นร่างนี้นะครับ skill เราจะมีให้ใช้เยอะมากๆนะครับ อย่าลืมไป equip skill กันด้วย สำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย